วิชาประวัติศาสตร์ โดยคุณครู nittaya kaenu เรื่อง วันลอยกระทง จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนบอกประวัติวันลอยกระทงได้ สอง นักเรียนวาดรูปกระทงได้อย่างสวยงาม สาม นักเรียนรักในความเป็นไทย และสืบสานประเพณีขนบธรรมเนียมไทยด้วยความภูมิใจ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้คุณครูจะมีภาพให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆคงจะคุ้นเคยกับภาพเหล่านี้ในทุกๆปีนะคะ เราเรียกว่าประเพณีลอยกระทงหรือประเพณีวันยี่เป็งนั่นเองค่ะ ทุกๆปีเด็กๆคงได้มีโอกาสได้ไปลอยกระทงกับครอบครัว แต่ปีสองปีที่ผ่านมาเกิดโรคระบาดทำให้เราไม่สามารถออกไปลอยกระทงได้นะคะ ปีนี้วันลอยกระทงตรงกับวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณครูคิดว่าเด็กๆหลายคนคงมีโอกาสได้ออกไปลอยกระทงกันแล้วค่ะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติวันลอยกระทง และการปฏิบัติต่างๆในการลอยกระทงกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกับคุณครูการ์ตูนกัน ไปดูเลยค่ะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะกับเพลงวันลอยกระทง สนุกสนานและคลึกครื้นมากเลยใช่ไหมล่ะคะ เพราะว่าวันนี้คุณครูการ์ตูนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วย วันลอยกระทงนั่นเองค่ะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ประวัติความเป็นมาวันลอยกระทง ตรงกับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง และยังเป็นวันที่ดวงจันทร์เต็มดวง ซึ่งอยู่ประมาณเดือนพฤศจิกายนค่ะเด็กๆ ประวัติความเป็นมาวันลอยกระทง การลอยกระทงในเมืองไทยมีมาตั้งแต่ครั้งสุโขทัย เรียกว่าการลอยพระประทีปหรือลอยโคมนั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งเป็นงานนักขัตฤกษ์รื่นเริงของประชาชนทั่วไป ต่อมานางนพมาศหรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์ สนมเอกของพระร่วง ได้คิดประดิษฐ์ดัดแปลงเป็นรูปกระทงดอกบัวแทนการลอยโคม การลอยกระทงหรือลอยโคมในสมัยนางนพมาศ กระทำเพื่อเป็นการสักการะรอยพระพุทธบาทที่แม่น้ำนัมมทาน ที่ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหนึ่งอยู่ในแคว้นทักษิณาบทของประเทศอินเดีย ปัจจุบันเรียกว่าแม่น้ำเนรพุทธาค่ะเด็กๆ ความสำคัญวันลอยกระทง ลอยกระทงเป็นประเพณีที่สำคัญอย่างหนึ่งของไทย ซึ่งมีการปฏิบัติตามความเชื่อของแต่ละท้องถิ่น เช่น เพื่อให้ความเคารพและขอบคุณน้ำที่อำนวยประโยชน์ต่างๆต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ รวมทั้งเป็นการขอขมาน้ำที่มนุษย์ได้ใช้ประโยชน์หรือทำความเสียหายแก่น้ำ เช่น ทิ้งสิ่งปฏิกูลต่างๆลงน้ำ หรือลอยเพื่อสะเดาะเคราะห์ ซึ่งประเพณีลอยกระทงก่อให้เกิดคุณค่าและความสำคัญ ดังนี้ เป็นการสะเดาะเคราะห์และขอขมาพระแม่คงคา ทำให้สมาชิกในครอบครัวได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ทำให้มีความเอื้ออาทรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยการช่วยกันรักษาความสะอาดในแม่น้ำ เป็นการช่วยกันรักษาและทำนุบำรุงศาสนาและสืบทอดประเพณีไทยอันดีงามค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่า วันลอยกระทงมีกิจกรรมอะไรบ้าง ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ ในวันลอยกระทงมีกิจกรรมต่างๆเยอะแยะมากมายเลย เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่า วันลอยกระทงมีกิจกรรมอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ ดูสิคะเด็กๆ มีการประดิษฐ์กระทงใหญ่ กระทงเล็ก ด้วยใบตองและดอกไม้ต่างๆ สีสันสดใส สวยงามมากๆเลย มีการจัดกิจกรรมการประกวดต่างๆ เช่น การประกวดกระทง อู้หู สวยงามมากๆเลยค่ะ รางวัลชนะเลิศเลยนะคะเด็กๆ และยังมีการประกวดนางนพมาศด้วยนะคะเด็กๆ อู้หู สวยทุกๆคนเลยค่ะ การจัดขบวนแห่กระทง การแสดง การละเล่นรื่นเริงต่างๆ การนำกระทงไปลอยในแม่น้ำริมคลอง การปล่อยโคมลอย ในปัจจุบันไม่เป็นที่นิยมในการปล่อยโคมลอยแล้วนะคะเด็กๆ เพราะการปล่อยโคมลอยอาจจะทำให้เกิดอันตรายและเกิดเพลิงไหม้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่นิยมปล่อยโคมลอยแล้วนะคะ เด็กๆห้ามปล่อยนะคะ และอีกหนึ่งกิจกรรมนั่นก็คือ การจุดดอกไม้ไฟ พลุ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองค่ะ การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำ เด็กๆต้องไม่ทิ้งขยะลงไปในแม่น้ำ หรือสิ่งปฏิกูลต่างๆ ห้ามทิ้งลงไปในแม่น้ำลำคลองเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะจะทำให้แม่น้ำลำคลองของเราเน่า มีกลิ่นเหม็น และสกปรกด้วยนะคะเด็กๆ ในวันลอยกระทง คุณครูอยากให้เด็กๆ เลือกใช้วัสดุธรรมชาติในการทำกระทง ไม่ว่าจะเป็นใบตอง ดอกไม้ต่างๆ พวกพลาสติกหรือโฟมต่างๆ ห้ามใช้เลยนะคะเด็กๆ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านั้นจะกลายเป็นขยะ ทำให้แม่น้ำลำคลองของเราเน่าเหม็นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆกับหน่วยวันลอยกระทง สนุกไหมคะ ถ้าเด็กๆไปลอยกระทง เด็กๆต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ เดินไปไหนให้เดินไปกับผู้ปกครองนะคะ แล้วก็อย่าใกล้แหล่งน้ำจนเกินไปนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูการ์ตูนขอตัวไปเตรียมกระทงสวยๆก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้ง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  อยากให้คุณครูการ์ตูนทำเรื่องอะไรอีก คอมเมนต์ใต้คลิป หรือคอมเมนต์ติชม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ครูการ์ตูนด้วยนะคะ วันนี้ครูการ์ตูนไปก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขในวันลอยกระทง บ๊ายบายค่ะเด็กๆ
จากคลิปเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติ และความสำคัญของวันลอยกระทงแล้วนะคะ และยังได้เรียนรู้ ว่าการลอยกระทงแบบรักโลกรักสิ่งแวดล้อมต้องทำอย่างไรบ้างค่ะ เด็กๆคะ ก่อนที่เราจะไปลอยกระทง เรามาทำกระทงกันดีกว่าค่ะ ทำกระทงในแบบฝึกหัดของคุณครูนิดไงคะ ทำในสมุดประวัติศาสตร์นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆวาดรูปกระทง จะแบบ ในแบบที่คุณครูให้ดูหรือว่าแบบจินตนาการของเด็กๆ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม ส่งเลยในไลน์ของโรงเรียน อ๋อขอโทษค่ะ ส่งในไลน์ห้องของเรานะคะ แล้วก็จะเป็นการเก็บคะแนน ครั้งแรกของวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย